ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถ7ที่นั่งนะคะเข้าใหม่ไมล์40,000 กิโล มาให้ดูกันคันนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 นะคะปี 2018 รถมือเดียวประวัติศูนย์โครงสร้างเดิมโรงงาน ไมล์ใช้งานเพียง 43,000 กิโลเท่านั้น ไมล์เดิมแท้ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนค่ะ ราคา 889 นะคะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 บาท ตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% รถสวยๆแน่นอนค่ะพี่คันนี้นะ รถไม่ช้ำเลย สภาพดีสุดๆนะคะ พี่ดูเลยนะ นี่คือสภาพแรกเข้า สภาพเข้าใหม่ค่ะนะคะ ยังไม่ได้เก็บงาน รอปรับสปาอยู่นะคะ รับประกันเลยนะทำสภาพเสร็จสวยแน่นอนค่ะพี่ นี่ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ สวยงามเลยนะ 889,000 บาท ไมล์40,000 กิโลค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดตามชมคลิปนี้เลยนะคะ พี่ห้ามพลาดค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะก็ต้องเจอรถสวยๆค่ะพี่วันนี้เอมมี่อัปเดตรถ7ที่นั่งเข้าใหม่ 1 คันที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะคันหน้านี้นะคะบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ เป็นรุ่น Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 ค่ะ ตัวรถปี 2018 รถมือเดียวค่ะพี่เลขไมล์ใช้งานเพียง 44,000 กิโลเท่านั้นนะคะ 44,000 โลไมล์เดิมแท้โรงงานสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะพี่ book service ครบถ้วน รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100%นะคะ อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนค่ะพี่ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียง 889,000 บาท 889,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะพี่นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ผ่อนเพียงเดือนละ 17,000 กว่าบาทต่อเดือนค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของนะคะ อยากครอบครองนะคันนี้นะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยค่ะพี่ที่เบอร์ 0967252736 ค่ะพี่ ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มีลิงก์ ID Line กับเบอร์โทรให้ชัดเจน add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะพี่ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยนะคะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้าเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ bi-beam LED ดวงไฟโคมเดิมโรงงานค่ะนะคะ ไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีรอยร้าวนะคะ นี่เลยนะพี่น้ำมาพร้อมกับตัวไฟ LED Daytime Running Light ค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะพี่ 7กไก่สศลานะคะ 4871 กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ตัวรถนะคะเป็นสีดำเดิมแท้โรงงานนะคะรถไม่เคยกลับสีไม่เคยสาดสีมานะคะสีเดิมโรงงานแน่นอน ตัวเหลี่ยมสันตัวรถนะคะฝากระโปรงเนี่ยเหลี่ยมสันเดิมนะพี่นะฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนมานะคะเหลี่ยมสันโค้งมนนะคะสวยงามชัดเจนมากๆนี่เลยค่ะพี่ด้านข้างนะคะคันนี้นี่รถเข้าใหม่นะคะยังไม่ได้เก็บงานเลยนะยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างนะคะพี่ตัวรถสวยแน่นอนค่ะมาลองดูลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทเรานะตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นแม็กอลลอยนะคะสี two-tone นะแม็กขอบ18นะคะแม็กเดิมโรงงานเลยค่ะ นะแม็กไม่มีรอยถลอกนะคะแม็กไม่มีรอยกินถนนไม่มีรอยกินฟุตบาทนะคะตัวยางนะคะเป็นยางยี่ห้อดันลอปค่ะยางดันลอปปี 2022 นะคะพี่นี่เลยนะพี่ดู ยางนะคะดอกเหลือๆเลยใช้งานยาวๆค่ะ โครงสร้างด้านในนะคะพี่ดูเลยนะพวกโช้คต่างๆทุกอย่างไม่มีสนิมแน่นอนนะตัวโครงสร้างหลักด้านในอุบัติเหตุชนหนักไม่มีแน่นอนค่ะพี่พวกรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คยังคงสภาพเดิมอยู่นะพี่นะนี่เลย สวยๆเลยค่ะพี่คันนี้นะ 889,000 บาทเท่านั้นนะคะดอกเบี้ย 2.79% เริ่มต้นนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของทักมาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะขอตัวรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้หมดเลยค่ะพี่ตัวกระจกมองข้างนะคะเป็นกระจกมองข้างสีดำนะสีเดียวกับทางตัวรถเลยค่ะพี่กระจกมองข้างตัวนี้พับปรับเก็บไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ติดตั้งฟิล์มรอบคันเรียบร้อยค่ะพี่ฟิล์มด้านหน้า40นะด้านข้าง60นี่เลยสวยๆเลยค่ะพี่ ด้ามเปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็เป็นกุญแจ smart keyless ดูด้านในกันหน่อยค่ะนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากแผงประตูก่อนเลยนะพี่นะตัวแผงประตูเป็นสี two-tone สีดำนะคะสลับกับสีน้ำตาลนะนี่เลยค่ะตัวกระจกนะคะเป็นกระจกปรับระบบอัตโนมัตินะคะทั้ง4บานเลยค่ะพี่นะตัวกระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock รถยังไม่ได้ทำการทำสปานะคะยังไม่ได้ล้างนะคะเอมี่รีวิวให้ดูก่อนเลยค่ะพี่เพื่อความรวดเร็วทันใจเผื่อใครท่านใดอยากได้นะคะรีบเลยนะจ๊ะพี่จ๋า พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยเดิมโรงงานค่ะตัว multifunction จัดเต็มนะคะมาพร้อมกับตัว paddle shift เกียร์มือนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นี่เลยค่ะพี่แสดงผลดิจิตอลนะคะแล้วก็เลขไมล์เนี่ย 43,000 กิโลเท่านั้นนะคะไมล์น้อยมากๆค่ะพี่รถมือเดียวปลดระวางนะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนไมล์เดิมแท้แน่นอนค่ะพี่ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะพี่เบาะหนังสภาพดีเลยนะหนังไม่มีรอยแตกรอยขาดนะคะเดี๋ยวพวกนี้นี่เดี๋ยวเอมมี่ดึงหนังให้นะคะแต่ใช้หนังเดิมโรงงานแน่นอนค่ะพี่เดี๋ยวทำสปาเบาะให้รับประกันสวยแน่นอนคันนี้นะคะ ขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะพี่เดี๋ยวให้ดูพวกตัวหน้าจอนะคะเป็นทัชสกรีนจากทางโรงงานนะคะมีตัวแผนที่นำทางแม่นยำแต่นะคะต้องใส่ SD card ก่อนนะแต่ว่า SD card เอมมี่มีให้ของเดิมติดตัวรถจากศูนย์นะคะพี่ทุกคันเอมมี่ถอดเก็บหมดนะเพราะว่า SD card มีมูลค่าหลายหมื่นบาทเลยค่ะนะคะแล้วก็ที่จุดบุหรี่ค่ะนะคะนี่เลยนะที่จุดบุหรี่ที่เสียบ USB AUX USB นะคะครบหมดเลยค่ะพี่คอนโซลกลางนะคะตกแต่งลวดลายไม้สวยงามนะคะมีที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะคะตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ Eco Mode นะคะ Power Mode มีครบหมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะพี่นะ สวยๆเลยนี่คอนโซลด้านหน้านะคะพี่ดู ไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยค่ะพี่นะ 889,000 บาทนะคะจะเต็มฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000 16,000 นะผ่อนประมาณ 15,000 16,000 ประมาณนี้เลยค่ะพี่อ่ะดูตัวนี้หน่อยค่ะนะคะไฟส่องหน้านะคะด้านในเป็นไฟ LED นะคะพี่นี่นะไฟส่องหน้าเป็นไฟสีเหลืองนะคะแล้วก็ไฟในรถเป็นไฟ LED นะคะ 889,000 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะหรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะพี่นะ อ่ะพี่ตัวโครงสร้างกันหน่อยนะคะรอยน็อตต่างๆทุกอย่างยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะพี่นะพี่ดูเลยน็อตไม่มีร่องรอยขยับค่ะตัวรถบอดี้เดิมๆโรงงานแน่นอนนะคะสามารถขอเลขตัวรถเลขตัวถังตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนหมดค่ะกระจกทุกบานนะคะมีตาโตโยต้านะพี่นะนี่เลยนะเป็นกระจกเดิมแท้โรงงานนะคะกระจกเดิมแท้โรงงานมีตาโตโยต้าทุกบานค่ะพี่ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนคันนี้ สำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวกลางนะคะตัวเบาะเป็นเบาะหนังเดิมๆโรงงานอีกเช่นเคยค่ะนะคะตัวเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะมีที่พักแขนนะที่พักแขนอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะคะนี่ นะเก็บพับไปได้เลยค่ะพี่ ปึ๊บ จบนะคะแล้วก็มีเสียบปลั๊กไฟบ้าน2ตำแหน่งนะคะแอร์คือเย็น ทั้ง3โซนเลยนะพี่ตัวนี้นะราคา 889,000 บาทนะคะ889 ตัวล้อนะคะคันนี้นะเป็นดิสเบรก4ล้อนะคะสำหรับ Fortuner Minor Change นะคะปี 1718 นี่จะได้เป็นตัวดิสเบรก4ล้อแล้วนะคะ ยางปี 22 นะคะยี่ห้อดันลอป พี่ดูเลยนะเหลี่ยมสันตัวรถนะคะโค้งมนสวยงามนะคะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะไม่เคยชนหนักแน่นอนคันนี้นะบางท่านบอกว่าสีดำดูแลยากนะคะบางท่านบอกสีดำดูแลยากเห็นขน เห็นลายขนแมวง่ายอะไรพวกนี้ค่ะพี่แต่ ท้ายที่สุดนะคะอยู่ที่การดูแลของเจ้าของนะคะแต่คันนี้เนี่ยเดี๋ยวหนูขัดสีเก็บงานให้พี่รับประกันเลยสวยแน่นอนคันนี้นะคะตัวไฟท้ายนะคะเป็นไฟท้ายระบบ LED นะไฟท้าย LED ค่ะพี่นี่เลย สวยๆเลยค่ะนะคะตัว คิ้วนะคะด้านหลังเป็นคิ้วโครเมียม นะ สวยๆเลยค่ะพี่ ครีบฉลามด้านหลังนะคะของเดิมตัวหลังคาไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะหลังคาไม่มีสีร่อนแน่นอนสีเดิมโรงงานค่ะพี่ตัวสปอยเลอร์นะคะสีดำเดียวกับตัวรถนะคะตัวไฟเบรกดวงที่3นะคะ 889,000 บาทค่ะพี่ 889,000 บาทนะคะท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะคะรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะไมล์ 40,000 กิโลคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่นะเป็น7ที่นั่งอีก1คันนะคะ rare item ในเพชรยนต์ที่ไมล์น้อยแล้วก็น่าใช้งานรถไม่ช้ำจริงๆนะคะนี่อ่ะ signature นะคะของทัวร์ Fortuner นะคะเบาะแถว3เนี่ยพับได้นะคะพับขึ้นนะนี่เลยเป็นตั้งแต่ generation แรกยันปัจจุบันเลยค่ะนะคะ ตัวเบาะก็คือเบาะไม่มีช้ำเลยนะพี่นะไมล์ 40,000อ่ะ ไมล์แท้แน่นอนค่ะพี่ของเราตรวจสอบแหล่งที่มาที่ไปของทางตัวรถได้แน่นอนนะคะซื้อกับหนูนะพี่นะรับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% นะคะอ่ะนี่ดูน็อตฝาท้ายนะคะน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะพี่นะน็อตไม่มีรอยขยับไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะคะไม่เคยถอดนะพี่นะ นี่เลย พี่ดูนะคะโครงสร้างเดิมๆโรงงานค่ะนะคะรถไม่เคยเปลี่ยนฝาท้ายมาตัวรอยเม็ดอาร์คตามรอบๆพวกนี้คือยังคงสภาพเดิมอยู่นะคะ น่าใช้งานมากๆสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่งรุ่นนี้นะคะไมล์ 40,000 คุณพระจริงๆนะคะน่าใช้งานเลยนะพี่ฟรีดาวผ่อน 15,000 16,000นะคันนี้ฟรีดาวผ่อน 15,000 16,000 ไม่เกินจริงค่ะพี่ท่านใดนะคะสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะอยากครอบครองรีบติดต่อหาน้องเอมมี่มาได้เลยค่ะพี่รถบ้านนะคะนะมือเดียวประวัติศูนย์นะคะไม่เคยผ่านการชนหนักแน่นอนนะไมล์แท้โรงงานตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ครบถ้วนค่ะ น่าใช้งานจริงๆนะคะนี่พี่ดู รถนะคะแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยไมล์น้อยนะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างเนี่ยพี่ดูสภาพด้านในนะคะ ไม่ช้ำนะพี่นะไมล์ 40,000 รถไม่ช้ำนะคะสมเหตุสมผลนะคะพี่บางคันเนี่ยมาไมล์น้อยจังเลยนะที่อื่นไมล์น้อยจังเลยแต่รถด้านในคือช้ำมากนี่คันนี้พี่ไมล์ 40,000 ไม่ช้ำของจริงค่ะพี่นะไมล์ 40,000 ไม่ช้ำของจริง นะคะพี่ดูนะรถ คือไมล์แท้แน่นอนค่ะไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service มีให้ลูกค้าเห็นตรวจสอบครบถ้วนแน่นอนสำหรับรถ7ที่นั่งของเรานะคะ ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะพี่เครื่องยนต์สวยขนาดไหนนะคะเอมมี่พาชมห้องเครื่องกันค่ะไปดูกันเลยค่ะพี่ มาค่ะนะคะเอมี่พาดูห้องเครื่องกันค่ะพี่คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะคะ นี่เลย นะรถ body เดิมๆ ห้องเครื่องเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ รอย mark รอยแต้มสียังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะ ห้องเครื่องไม่มีการแกะการแงะการเปลี่ยนมานะคะ หัวน็อตแต่ละจุดไม่มีรอยผ่ารอยแกะมาแน่นอนค่ะพี่นะคะน้ำมันเครื่องของเหลวถ่ายทุกระยะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะ แล้วก็พี่ดูเลยนะ เครื่องไม่มีอาการสั่นค่ะ ไม่มีไอค่ะ น้ำมันเครื่องไม่ไหลเยิ้มนะ เครื่องแห้งๆสนิทสนิทอย่างนี้เลยค่ะพี่ ดูเลยนะคะ ตัวรถสวยงามมากๆสำหรับ 7 ที่นั่งนะคะ พี่ดูรอยน็อตฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีรอยขยับแน่นอนนะ body เดิมๆโรงงานแน่นอนค่ะพี่คันนี้ ดูฝากระโปรงอีกฝั่งนึงค่ะ นี่เลยนะคะ ฝากระโปรงของเดิมจากศูนย์นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยงัดออกมา นี่แผ่นเพจค่ะพี่เพจเดิมโรงงาน 100%แน่นอนนะคะ สวยๆเลยนะพี่นะแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่ค่ะ ของเหลวดูแลให้ใหม่ค่ะพี่ไม่ต้องห่วงนะคะ พี่ดูเลยนะ ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลย ฝากระโปรงนะคะ รอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้นะคะ ยังคงสภาพเดิมจากศูนย์นะคะ ไม่มีจุดใดจุดหนึ่งหายไปนะคะ ตัวคานค่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวคานกันหน่อยนะพี่นะ ตัวคานคานหน้าคานขวาคานข้างนะคะ ให้ดูหมดเลยพวกนี้ นะ เดิมๆเลยจ้ะพี่ เดิมๆเลยนะคะ อุบัติเหตุไม่มีแน่นอนนะพี่นะนี่ ไฟหน้าของแท้นะคะ เดิมโรงงานนะ ตัวคานหน้าน็อตเดิมอะไรเดิมหมดเลยค่ะพี่ ดูเลย สภาพกิ๊บกิ๊บค่ะ สภาพกิ๊บกิ๊บเลยนะคันนี้ นี่ค่ะพี่ ดูนะคะ ดูเลยนะ สวยๆโรงงานอย่างนี้น่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะไมล์43,000 กิโลนะ Toyota Fortuner 2.4 ขับ 2 ค่ะ ปี 18 นะคะ รถมือเดียวประวัติศูนย์ สนใจคันนี้นะคะ รีบเลยนะจ๊ะพี่จ๋า สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะ อยากเป็นเจ้าของ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 นะคะ ปี 2018 เลขไมล์40,000 กิโลคันนี้นะคะ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ ราคา 889,000 บาทนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ผ่อนเริ่มต้น 15,000 บาทตลอดสัญญาค่ะ ท่านใดสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะพี่ 0967252736 ค่ะ ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ให้ชัดเจน add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยจ้ะพี่ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะพี่เดี๋ยวคลิปหน้า เอมมี่นะคะ รีวิวอะไรให้ดูอีกติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ